สวัสดีค่ะ พบกับ Jingle Bell in the ยู เค นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะคะ ได้กล่องใหม่แล้วนะคะ รู้สึกช่วงนี้จะมีกล่องเยอะเหลือเกินนะคะ กล่องนี้นะคะ สั่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็ได้รับแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Boots นะคะ Boots นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ว่าในกล่องเนี้ย Jingle Bell สั่งอะไรมาบ้างนะคะ โอ๊ย โดน โดนลูกแม็กนะคะ ไม่ใช่ลูกแม็กสิ มันเป็นกาวแบบแข็งแข็งแข็งมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันนะคะ เช็คของไปด้วยนะคะว่าได้ครบหรือเปล่า เหมือนในอีเมลเขาบอกว่า ของอาจจะแบบมาไม่พร้อมกันนะ เราก็เลยจะแกะดูซะหน่อยว่าจริงหรือเปล่านะคะ แพ็คแน่นมากเลยนะ แทนแทน ปิ้งนะคะ กล่องอะไรนะนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เหมือนแบบขวดไวน์เลยนะ น่ารักดีอ่ะ เขาห่อกันกระแทกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจลล้างหน้านะคะ ของ La Roche นะคะ อันนี้ที่เคยมารีวิวให้ดูเมื่อ เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนาะ ใช้ไปก็มันเหลือแบบครึ่งขวดแล้วนะคะ ก็เลยสั่งมา มาเอ่อเผื่อไว้ได้ใช้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโทนเนอร์ แสงนะคะ แสงรู้สึกจะดีเหลือเกินนะคะ ห้องนี้นะคะ นี่นะคะเป็นโทนเนอร์ของ The Ordinary นะคะ โทนเนอร์เช็ดหน้านะคะ หลังที่แบบหลังจากที่เราล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ The Ordinary นะคะ โทนเนอร์ โทนเนอร์ Solution เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ นี่เขาก็จะมีจุกมาให้นะคะ นี่ค่ะ ขวดนี้ประมาณ จำราคาไม่ได้อะ สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็ใช้ ใกล้จะหมดก็เลยสั่งมาไว้นะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ผ่านไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ สั่งมาก็ลืมนะว่าสั่งอะไร อ๋อ มันจะเป็นเซรั่มนะคะ ของ The Ordinary เหมือนกันนะคะ อันนี้ รู้สึกแบบ อืม เดี๋ยวนะ รู้สึกจะวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Buff Buff Buffet นะคะ ตัวเซรั่มนะคะ แกะให้ดู ตัวนี้จะใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เหมาะสำหรับผิวที่มัน เอ่อเขาเรียกอะไร unbroken คืออะไร <laughs> ประสิทธิภาพมันก็โออยู่นะ ก็ใช้มานานแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้ใช้ตอนกลางคืนนะคะ เซรั่ม ของ The Ordinary นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ เออเขาเขาอ่านว่าไงอ่ะ ไอซูไหม อ่านไม่ออกนะ <laughs> กลัวอ่านผิดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ชื่อไว้ให้นะคะ ว่ามัน ใช้ยังไง แล้วก็มีประสิทธิภาพช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ตัวนี้ก็ ใช้กลางคืนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือจะมาแกะกล่องเนาะ ไม่ ไม่ได้เตรียมข้อมูลเรื่องอประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่ามันใช้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกลัวจะพูดผิดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีซินหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ มีอะไรเนี่ย High Strength Vitamin and Mineral Blemish Formula นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะคะว่ามันใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็อัลฟาอาบูตินนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้เพิ่งเคยสั่งมาใช้นะคะ เพราะว่า เหมือนจะลองสั่งจากที่อื่นแล้วมันมันหมดสต็อกตลอดเลยนะคะ อันนี้มีอัลฟาอาบูติน สองเปอร์เซ็นต์ บวก เอช เอ นะคะ ตัวนี้เหมือนผัดเซลล์ผิวที่ไม่ใช่ผัดเซลล์ผิวสิมันน่าจะช่วยลดเลือนริ้วรอยพวกฝ้ากระจุดด่างดำอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะลงให้ อีกคลิปต่อไปนะคะ รีวิวผลิตภัณฑ์ของ The Ordinary นะคะว่ามีตัวอะไรบ้างที่ใช้แล้วเออมันได้ผลนะคะ คือเดี๋ยวดูเช็คตัวนี้ดูก่อนเออเนื้อมัน บางเบาดีนะคะ เออใสดีนะคะแต่แต่ตัวอื่นมันก็จะ เนี่ยค่ะเป็น เนื้อเซรั่มบางเบา กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะ กลิ่นไม่ค่อยแรง อืม ประมาณนี้นะคะ ของ The The Ordinary พูดลิ้นพันกันอีกแล้วนะคะ เหมือนจะเป็นเวชสำอางนะคะไม่ค่อย ไม่ไม่น่าจะมีแอลกอฮอล์ผสมเยอะนะคะหรืออาจจะไม่มีเลยนะบางตัวนะคะ แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าตัวนี้มันมีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูล ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวมาให้คุณผู้ชม ได้ รู้กันเนาะว่าเออมันใช้ดีหรือเปล่านะคะ ที่จริงเบลหายสิวอ่ะ ก็เพราะสองตัวนี้เลยของ La Roche กับ The Ordinary นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะมาแกะกล่องเช็คของนะคะว่าได้มาครบหรือเปล่านะคะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย